ธีการดูตาของคุณผู้ชมว่า คนไหน รวย วิธีการดูคนที่จะรวยให้ดูสองส่วนนะ เบาดวงตา ดวงตานะ ต้องเห็นดวงตาเนี่ยดวงตาดำลูกตาดำเนาะ มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถ้าเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า ตาขาวใหญ่ตาดำ นิดเดียว ถูกไหมเขาเรียกว่าตาโปนพวกนั้นเป็นโรคแน่ ฉะนั้น ตาจะต้องเห็นมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี อันนี้คนอย่างนี้การเงินชีวิตความเป็นอยู่ ไม่ยากจนแน่ รวยได้แน่ตั้งแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณไปดูใครก็ได้ ยิ่งตาต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนพวกนี้เหนื่อยล้า ไปดูคนที่ทำงานหนักหรือว่าคนที่แบบ ชีวิตมีแต่ปัญหาเรื่องครอบครัวหรือว่า ติดคุกติดยาเสพติดพวกนี้ตาเขาจะเล็กกว่าตาขาว แสดงว่า ตาดำเขาเท่านี้ใช่ไหม ตาขาวเขากว้างจนเขาเห็นตาดำ เล็กไปเลย พวกนี้จะเป็นอย่างนั้นเขาเรียกตาโปนเนาะ บอกแนะนำให้เนาะ ฉะนั้น อยากจะเห็นอันดับแรกคนนี้รวยไม่รวย แน่นอนเราดูแววตา ว่าเขาตาเขายังใสสว่างไหม แต่สิ่งสำคัญคือ ดวงตาดำลูกตาดำ ต้องมีความ เขาเรียกว่าเทียบกับตาขาว ต้องให้ได้ เขาเรียกว่าอย่า ลูกตาเห็นเต็มลูกตาแต่มันต้องพอดีกับตานะ เห็นพอดีกับตาแต่ถ้า เล็กแต่ก็ต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้ามากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตาดำเล็กไปเลยแล้วตาขาวใหญ่กว้างเนี่ยเคยเห็นคนตาขาวเยอะๆไหมแล้วตาดำเหลือแค่เนี้ย เห็นทั้งลูกอ่ะแต่แสดงว่ามันเล็กลงมันมากเกินไปหมายถึงว่าตาดำเห็นหมด ทั้งใบเห็นทั้งบนและล่างอ่ะ พวกนี้ ป่วยไม่พอ มีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่พอ เสพยาเสพติด ติดคุกติดการพนัน ติดหมดทุกอย่าง แอปคือต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตาแบบไหนที่บอกว่ากำลังป่วย ตาแบบไหนที่บอกกำลังป่วย ถ้าคนที่มีตากว้าง ตากลมนะแต่ขยายไปทางกว้าง นิดเดียวแค่นิดเดียวคนนั้นป่วยแล้ว คนนั้นป่วยแล้ว ฉะนั้นเวลาเราเจอใครที่ตาเขากลมก็จริงแต่ขยายไปทางกว้างนิดเดียวนะดูเหมือนกับตาเขาอ้วนน่ะ คนนั้นป่วย ป่วยเลย ต้องพอแล้วก็เห็นตาดำทั้งลูกจำไว้นะนั่นน่ะไม่ดีละ แล้วก็ถ้าตากลม แล้วก็เห็นทั้งลูกไม่พอตาตาตาดำเนาะเห็นทั้งลูกไม่พอ อ้วนบวม อ้วนบวมนะคนนี้ป่วยเรียบร้อยแล้วป่วยหนัก ความหมายก็คือ โรคกำลังจะถามหาหรือมีโรคประจำตัวรุนแรง เมื่อกี้พูดถึงความรวยไปแล้วเนาะพูดถึงการป่วย แล้วก็พูดถึง ตาที่ เขาเรียกว่ามีคนรัก ดีไหมหมายถึงว่าคนรักที่แบบอุปถัมภ์ จริงครับพ่อข้างบ้านเขาป่วย ล้านเปอร์เซ็นต์ นะเห็นลูกตาทั้งลูกตาแล้วก็อ้วนอ้วนขยายกว้างไปทางกว้างเนาะ นิดเดียวนะแค่นิดเดียวเราเห็นว่าเฮ้ยตาเขา มันมันบวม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 อ้วนอ้วน นะ แต่นี้ตาแบบไหนที่ ได้คนรักดี เออ ตาแบบไหนได้คนรักดี เขาเรียกว่า ตาโตไม่ได้ เคยเห็นคนตาโตไหม ลูกตาโตโต เออตาลูกตาดำโตโต ตาลูกตาโกโตโตไม่โปนนะอันนี้ไม่โปนนะตาโตโต คนพวกนี้ รักใครไม่เป็น และที่สำคัญ ลูกตาปนปนตาโตโตลูกตาดำนะ จะ หาคู่ยาก
แบ๊วแบ๊ว
ฉะนั้นตาขาวยังต้องอยู่นะตาขาวมันต้องควรจะอยู่ด้านข้างซ้ายและขวาไม่ได้หมายถึงว่ากินพื้นที่นะนี่หมายถึงไม่ใช่นะตาลูกตา เหมือนคนตาโตโตอ่ะ ตาเหมือนตาไข่อ่ะ
เด็ก
ตาดำไข่อ่ะ
ตาแบ๊วแบ๊วอะไรอย่างงี้ปะ
ตาดำๆตาใหญ่ๆ พวกนี้ หมดสิทธิ์ ไม่มีใครรักจริงแล้วก็รักคนไม่เป็นความหมายคือตัวเขาจะ เขาเรียกว่าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขของเขาคนเดียว แล้วในที่สุดเขาจะกลายเป็นคนอยู่แค่คนเดียวฮะไม่มีทางที่จะ ไม่มีทางที่จะแต่งงานและอยู่นาน ต้องหย่าร้างและเลิกลาล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ตาเนี่ยมันก็บอกหมดแล้ว แล้วตาไหนที่ทำให้คนรักอ่ะแล้วมีคนรักที่ดีอ่ะ คนที่ป่วยเขาตาปนปนน่ากลัวไปน่ากลัวด้วยแม่ลาบอกใช่ อ่ะ เขาเรียกว่า ตากลม เล็ก แต่เห็นลูกตา ทั้งหมด ทั้งหมดเลยลูกตาตาดำเนี่ยเห็นทั้งหมด เข้าใจเนาะไม่มีตาขาวอยู่ข้างบนอย่างนี้นี่ถ้าคนตาขาวอย่างเงี้ยยังเห็นตาขาวข้างในนะไม่ได้อย่างนี้คือตามแบบฉบับแรกที่ไม่มีวันรวย แล้วก็ถ้าโปนด้วย อ้วนด้วยป่วยแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บอย่างนี้ไม่ได้ต้องเป็นเห็นเฉพาะขาวแบบนี้แต่ต้องเห็นเต็มลูกตา แสดงว่าคนคนนี้จะมีแต่คนรัก ปรารถนาดีอุปถัมภ์ จะได้คู่รักปรารถนาดีอุปถัมภ์ รีบส่องกระจกดูตัวเองเลยถ้าจำความหมายไม่ได้ลองดูมันมีความหมายสามอย่างนะทบทวนอีกทีเนาะ หนึ่ง จะรู้ว่ารวยไม่รวย ต้องเห็น ลูกตาดำ ความความเขาเรียกความสูงเนาะความสูงเนี่ยลงล่างบนล่างเนี่ย จะต้องเห็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกินเมื่อไหร่แล้วเห็นตาขาวอย่างนี้แล้วจนลูกตาเล็กอย่างเงี้ย ไม่มีวันรวยจะต้องติดคุกมีคดีติดตารางติดยาเสพติด ฆ่าคน หรือว่ามีแต่ปัญหาครอบครัวความรัก ชีวิตครอบครัว ล้มเหลวอะเอางี้แล้วกัน ไม่มีทางหนี้สินลุงลัง
ตาตาดำใหญ่กว่าตาขาว
ใช่ถ้าตาดำ เหมือนกับว่าเห็นทั้งใบแล้วก็มีตาขาวอยู่ วง เห็นทั้งบนด้วย แต่ถ้าคนรวยเนี่ยตาขาวบนไม่มี ข้างบนไม่มีสีขาว ขาวควรจะอยู่ด้านซ้ายและขวาเท่านั้น แล้วลูกตาถ้าเห็นเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเห็นตาทั้งหมด อันนี้เขารวย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ารวยละ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวย รวยเรียบร้อยก็เรียกรวยเรียบร้อยมีชื่อเสียงเรียบร้อย นะ ถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพไม่ดีคือ ตาเนี่ยนะใหญ่กว่าปกติ ใหญ่กว่าปกติ ใหญ่กว่าปกติไม่พอ ตาดำนะ แล้วตาขาวใหญ่แล้วอ้วนไปทางขวาซ้าย อ้วนนะตาดำอ้วน ป่วยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แล้วมีโรคประจำตัว ล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เขาเรียกว่าเสียชีวิตด้วยโรคที่รุนแรงหรือเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุรุนแรง แต่ถ้าความรักตาที่แบบเป็นความรักที่บอก ถ้าเป็นกลมใหญ่เนี่ยรักตัวเองที่พูดไปตั้งแต่แรกเหมือนตาห่านนะ
ก็เห็นแล้วต ตาดำดมแบ
เอ่อตาแบ๊วแบ๊วดำดำใหญ่ๆเนี่ย วันคุณจะต้องอย่าล้างเลิกแล้วก็ต้องไม่มีคู่แล้วคุณก็รักตัวเองมากกว่ารักคนอื่นแน่นอนคุณอาจจะรักพ่อแม่คุณนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ในที่สุดคุณจะเป็นคนที่อยู่คนเดียวและเดียวดาย ล้านเปอร์เซ็นต์เมื่อคุณเห็นตาคนแบบนี้ เลิกลาอย่าล้างแน่
เชื่อตาน่ารักน่ารักอะไร
ครับเพราะมันถูกกำหนดไว้ไงเพราะเขารักตัวเอง อ่ะแล้วก็ตาที่อะไรนะเมื่อกี้ ถ้าอยากจะอะไรนะมีคู่ที่ดีอย่างที่พูดไปเมื่อกี้อย่างที่สามเนาะก็ ตาต้องเห็นลูกตาทั้งลูกตานะตาดำ แต่ไม่มีตาขาวอยู่ข้างบนล่างนะ โอเค คนอย่างนี้มีแต่คนรัก ปรารถนาดีได้คู่ดี นะครับ